สบายดี คลิปนี้ฟ้าจะมาอธิบายเกี่ยวกับวิธีการผ่อนของ King Tech ให้ลูกค้าเข้าใจครบจบภายในคลิปเดียวค่ะสำหรับการผ่อนของ King Tech นะคะจะเป็นการผ่อนสินค้าแบบไม่ใช้บัตรเครดิตค่ะ ซึ่งการผ่อนแบบนี้ค่ะจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีบัตรเครดิตนะคะ หรือบางคนนั้นไม่อยากใช้บัตรเครดิตเนาะแล้วก็คนที่เก็บเงินไม่อยู่ค่ะ ซึ่งบางคนเนี่ยพยายามจะเก็บเงินซื้อของหลายครั้งแล้ว แต่ว่าเก็บไม่ได้สักทีเดี๋ยวเอาไปใช้นั่นใช้นี่ก่อนนะคะทำให้ไม่สามารถซื้อของที่อยากได้ได้ และคนที่ไม่อยากจ่ายเงินก้อนใหญ่ในการซื้อของค่ะ การผ่อนของเรานะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้บัตรเครดิตค่ะ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ เราไม่มีการตรวจสอบเอกสาร ไม่ใช้ statement ไม่ใช้สลิปเงินเดือน หรือว่าหลักฐานการทำงานต่างๆนะคะ นั่นหมายความว่าลูกค้าอายุเท่าไหร่ หรือทำงานอะไรอยู่ก็สามารถผ่อนได้ค่ะ เพราะว่าการผ่อนของเรานะคะ จะคล้ายๆกับการเก็บเงินค่ะ ก็คือเหมือนว่าร้านเนี่ยจะเป็นกระปุกออมสินนะคะ แล้วลูกค้าอยากจะผ่อนเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะโอนเงินผ่อนก็คือหยอดกระปุกออมสินมาที่ทางร้านนั่นเองค่ะ โดยการผ่อนของเรานะคะ คิดมาเพื่อลูกค้าเลยค่ะ ก็คือมีเงินเหลือเมื่อไหร่นะคะ หรือสะดวกที่จะผ่อนเมื่อไหร่ค่อยมาจ่าย เราไม่มีกำหนดเงื่อนไขใด ๆ เลยค่ะ ลูกค้านึกถึงการหยอดกระปุกเนาะก็คือว่าถ้ามีเมื่อไหร่อยากจะหยอดเมื่อไหร่ก็ค่อยมาหยอดเป็นการสะสมเงินเอาไว้เรื่อยๆนะคะ โดยเรามีแค่เงื่อนไขเดียวนะคะ ก็คือขั้นต่ำในการโอนผ่อนเนี่ยเริ่มต้นที่ 20,000 กีบเท่านั้นนะคะ นั่นหมายความว่าลูกค้าจะโอนมา 20,000 กีบ 50,000 กีบ หรือว่าจะโอนมาเป็นแสนเป็นล้านกีบก็คือได้หมดเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับลูกค้าสะดวกและเหมือนเดิมค่ะ เราเป็นกระปุกออมสินเนาะถ้าอย่างนั้นค่ะ ลูกค้าก็สามารถที่จะโอนผ่อนเมื่อไหร่ก็ได้ที่ลูกค้าสะดวกนะคะ เราไม่ได้มีการจำกัดเลยว่าจะต้องโอนทุกวัน ทุกสัปดาห์วันเว้นวันหรือทุกเดือนนะคะ เมื่อไหร่ที่ลูกค้าอยากจะหยอดกระปุกเนี่ยก็สามารถมาหยอดไว้ได้ตลอดเลยค่ะ ทีนี้การผ่อนของเราจะเป็นเหมือนการเก็บออมเงินนะคะ ฉะนั้นลูกค้าจะยังไม่ได้ของไปใช้ตั้งแต่ครั้งแรก แต่ก็มีวิธีที่ทำให้ได้ของไปใช้เร็วนะคะ โดยการผ่อนของเราจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะคะ แบบแรกก็คือผ่อนครบรับของ และแบบที่ 2 คือผ่อนไปใช้ไปค่ะ แบบแรกนะคะ ผ่อนครบรับของก็คือเหมือนที่บอกนะว่าเราเป็นกระปุกออมสินใช่ไหมคะ ถ้าลูกค้าหยอดกระปุกเรื่อยๆจนครบยอดของราคาผ่อนแล้ว ทางร้านก็จะซื้อของจากช็อปส่งไปให้ลูกค้าถึงบ้านเลยค่ะ ซึ่งการผ่อนแบบนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากจ่ายเงินก้อนใหญ่นะคะ หรือว่าเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ คือพยายามจะเก็บทีไรเนี่ยเงินก็หมดก่อนทุกทีนะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเก็บเงินซื้อของที่อยากจะซื้อได้ง่ายขึ้นค่ะ แบบที่2นะคะคือการผ่อนไปใช้ไป ก็คือการที่ลูกค้าเนี่ยจะได้รับสินค้าไปตั้งแต่ยังผ่อนไม่หมด แต่จะยังไม่ได้รับตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ การผ่อนของทางร้านเนาะเราไม่ใช้เอกสารอะไรจากลูกค้าเลย ฉะนั้นเราเหมือนเป็นคนที่ช่วยเก็บเงินให้กับลูกค้านะคะ อยากให้ลูกค้าเข้าใจก่อนว่าทางร้านเนี่ยก็มีความเสี่ยงในการที่จะส่งของให้ลูกค้าเนาะ และลูกค้าเนี่ยก็ผ่อนครั้งหนึ่งเริ่มต้นแค่ 20,000 กีบเองค่ะ ฉะนั้นเนี่ยทางร้านมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะคะ แต่คนที่รีบใช้ของแนะนำให้ผ่อนแบบผ่อนไปใช้ไปค่ะ ลูกค้าจะได้ของเร็วที่สุดนะคะ คือ 50% ของราคาผ่อนคิดง่ายๆก็คือครึ่งหนึ่งหรือว่าหาร 2 นะคะ อันนี้คือเร็วที่สุดแต่จะได้เมื่อไหร่นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของทางร้าน เพราะว่าทางร้านเนี่ยต้องดูว่าลูกค้าเนี่ยขยันผ่อนเยอะผ่อนบ่อยแค่ไหน เวลาโอนเงินเนี่ยโอนมาเยอะแค่ไหนนะคะ เพื่อให้เห็นว่าลูกค้าคนนี้ขยันผ่อนมากๆ แล้วก็มีกำลังมากพอที่จะสามารถรับของไปแล้วผ่อนต่อให้กับทางร้านโดยไม่หนีหายได้นะคะ ถ้าใครไม่รีบใช้ของนะคะ แนะนำให้ผ่อนแบบผ่อนครบรับของค่ะ เพราะว่าราคาเนี่ยจะประหยัดกว่าแบบผ่อนไปใช้ไปค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าตีเป็นเงินบาทไทยเนี่ยก็สูงสุดประมาณ 6,000 บาทเลยนะคะ แล้วสินค้าอะไรบ้างที่สามารถผ่อนได้ การผ่อนของเรานะคะ ทางร้านเป็นผู้ที่ช่วยลูกค้าในเรื่องของการเก็บเงินแล้วก็การผ่อนเนาะ แต่ทางร้านไม่ได้มีสินค้าเป็นของตัวเองค่ะ ลูกค้าอยากผ่อนอะไร อยากได้อะไรที่แบบมีปัญหาว่าหลายครั้งอยากจะเก็บเงินซื้อ แต่ว่าเก็บเงินไม่ได้สักทีเนี่ย ก็สามารถส่งมาให้เราได้เลยนะคะ เรารับผ่อนทุกอย่างที่เราสามารถหาซื้อให้ลูกค้าได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ตต่างๆนะคะ ของใช้ในบ้านหรือบางคนผ่อนหนังสือเรียน ผ่อนเสื้อผ้า ผ่อนสินค้าแบรนด์เนมก็มีนะคะ ซึ่งสินค้าทุกอย่างนะคะ ทางร้านเราเนี่ยซื้อให้ที่เป็นของแท้จากช็อป มีประกันศูนย์ทั้งหมดเลยนะคะ รวมถึงสินค้าแบรนด์เนมเช่นกัน แต่ก็มีลูกค้าบางคนนะคะ ที่ผ่อนสินค้าในร้านออนไลน์ค่ะ เช่นใน Shopee Lazada Facebook หรือว่า Instagram ค่ะ ตรงนี้ถ้าอยากผ่อนอะไรก็สามารถส่งลิงก์มาให้แอดมินคำนวณราคาผ่อนได้เลยนะคะ เท่ากับว่าเรารับผ่อนทุกอย่างที่ลูกค้าอยากได้เลย แต่ทีนี้อะไรบ้างที่เราไม่ได้รับผ่อนนะคะ มีแค่ 3 อย่างเท่านั้นค่ะที่เราไม่ได้รับผ่อน อย่างแรกนะคะก็คือสินค้าที่ผิดกฎหมายค่ะ ไม่ได้รับผ่อนทุกกรณีนะคะ รวมถึงสินค้าที่ผิดลิขสิทธิ์ด้วยค่ะ ทางเราไม่สนับสนุนการใช้ของสินค้าที่ผิดลิขสิทธิ์หรือเป็นสินค้าลอกเลียนแบบนะคะ และสุดท้ายก็คือไม่สามารถผ่อนสิ่งมีชีวิต เช่นสัตว์เลี้ยงหรือหมาแมวต่างๆ ได้ค่ะ ในส่วนของการโอนเงินค่ะ ลูกค้าสามารถโอนชำระได้นะคะ ทั้งผ่านบัญชีธนาคารของฝั่งไทย แล้วก็บัญชีของฝั่งลาวนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางบริษัทได้เปิดบัญชีในฝั่งลาว เพื่อรองรับลูกค้าลาวเรียบร้อยแล้วค่ะ และส่วนของออฟฟิศนะคะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมเปิดออฟฟิศและจุดนัดรับที่เวียงจันทน์นะคะ ซึ่งอยู่ระหว่างการเตรียมการ ก็ยังไม่สามารถกำหนดได้นะคะ ว่าเมื่อไหร่ เพราะว่ากำลังเร่งให้เร็วที่สุดเนาะ แต่เร็วๆนี้จะมีออฟฟิศที่เวียงจันทน์ให้ลูกค้าได้เข้าไปหากันแน่นอนค่ะ ถ้าพยายามที่จะเก็บเงินซื้อของหลายครั้งแล้ว แต่เก็บไม่ได้สักที คราวนี้ King Tech จะช่วยให้ลูกค้าสามารถได้ของที่อยากได้เองค่ะ